เรา ร่วมมือกับ Dell นะครับเพื่อที่จะส่ง คนจากทางเทรนเนอร์จากทางมหาลัยในกลุ่ม AIU นะครับไป train ที่ Dell ที่สิงคโปร์เริ่มแรกจากที่สิงคโปร์ก่อนนะครับเพื่อให้ อาจารย์ที่ไป train ที่สิงคโปร์ที่เกี่ยวกับทาง AI Infrastructure AI Network Infrastructure กับ AI Software เนี่ย เพื่อที่ให้กลุ่มคนพวกนี้กลับเข้ามา train คนที่บ้านเราเป็นนักศึกษาหรือว่า train the trainer หรือว่าไม่ว่าเป็นบุคลากรของทางบริษัทเราเองก็ตามนะเพื่อ maximize หรือทำให้ตัวการลงทุนที่มีอยู่เนี่ยให้มีความ efficient ที่สุดในการกระจายความรู้ทางด้าน AI ให้กับคน ของบ้านเราเนี่ยครับมีเป็น AI literacy ให้เร็วที่สุด แล้วก็โดยการลงทุนที่มีการ efficient มากที่สุดครับ โครงการนี้ ได้คุยกับทาง Dell แล้วนะครับเรามองว่าเรา aim ว่านะครับพยายามจะเริ่มให้ได้ภายในไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับ แต่ว่าไอตัวงานที่เป็นของ AI for Youth ที่มีการโปรโมตตัว Ecosystem ที่เราจากกับมหาลัยแล้วก็จากทาง Dell เนี่ยครับเราจะเริ่มภายในสิ้นเดือนกุมภาไม่ก็เป็นต้นเดือนตัวมีนาครับเรากำลังดูตัวการจองในของสถานที่อยู่ แต่ไม่เกินนั้นแน่นอนครับ ตัวของ AI for Youth นะครับ ตัวSiamAI มองว่าในการโปรโมตตัวอีเวนต์ตัวนี้ครับเรามี set budget ไว้ประมาณสัก 20 ล้าน ที่เราจะสนับสนุนโครงการนี้นะครับ เบื้องต้นของปีนี้ไว้ก่อน นะครับ แต่ว่าตัวของงานที่จะเป็น Train the Trainer อันนี้ผมอาจจะ ปรึกษากับทาง Dell อีกทีหนึ่งSiamAI เองนะครับ ตอนนี้เรามีทุกยี่ห้อ เรามีการ experiment ทุกยี่ห้อ ครับ แต่ว่าเป็นเพราะ Dell เนี่ยเป็นเจ้าที่เราทำงานด้วยใกล้ชิด แล้ว Dell เนี่ยก็มี เหมือนมี initiative มากพอที่ว่าอยากจะเริ่มโครงการนี้กับเรา เพราะว่าผมบอกแล้วทุกเจ้าเนี่ยบางทีแค่พูดเนี่ย มันก็ได้แค่พูดใช่ไหมครับ ผมอยากให้มันมีการเห็นผล แล้วก็ผมได้การรับรองจาก Michael Dell วันก่อนเนี่ยผมก็ได้คุยกับ Michael Dell ส่วนตัวด้วยตัวเอง แล้ว Michael Dell เนี่ยก็ support โครงการนี้ด้วย